สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องชาร์จ Gens Ace iMars D สามร้อย นะครับผม รุ่นนี้จะเป็นตัว Duo นะครับ ชาร์จได้สองพอร์ตครับผม
Wow.
มีสีดำกับสีขาวให้เลือกนะครับผม อ่ะ อุปกรณ์ข้างในภายในกล่องจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
มาครับ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับผม อย่างแรกจะมีเครื่องชาร์จหนึ่งตัว ปลั๊ก เอ ซี ปลั๊ก ยู เอส บี เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผม แล้วก็จะเป็นปลั๊ก อี ซี สาม หนึ่งคู่ อี ซี ห้า หนึ่งคู่ แล้วก็เป็นปลั๊กดีนหนึ่งคู่ครับผม โอเค เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ
มาถึงวิธีการใช้งานนะครับ มาดูหน้าจอกันใกล้ๆครับผม ตัวนี้ก็จะมีแค่สี่ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม ซี เอช ทับ back นี่นะครับ ก็จะเป็นการเลือกช่องนะครับ ว่าเราจะใช้ช่องไหนช่อง A หรือว่าช่อง B นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่มขึ้นปรับขึ้นปรับลงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่ม Enter นะครับ กับปุ่ม Setting นะครับ ถ้าเราอยู่ในหน้าจอปกติแบบนี้แล้วเรากดปุ่ม Setting ค้างไว้นะครับ จะเข้ามาในโหมดของการ set up เครื่องชาร์จนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะรบกวนขอข้ามนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ อันนี้ก็ย้อนกลับไปได้เลยนะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันแล้วกันนะครับ วิธีการชาร์จมาเดี๋ยวเราเอาแบต Gens Ace ลองนะครับ ตัวนี้ที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวหกเซลล์นะครับผม ให้เสียบเข้าไปนะครับ เมนหลักแล้วก็สาย balance นะครับ ดูตามช่องนะครับผม สองเซลล์ ถึงหกเซลล์นะครับ แล้วก็ชิดดำมาที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งลบนี่ครับ อีกก้อนหนึ่งนะครับ โอเค มา เริ่มกันเลยครับ เรามาเลือกที่ช่องแรกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตสี่เซลล์นะครับผม เดี๋ยวนะรู้สึกว่าผมจะ ต้องเจ็บมาอีกอันหนึ่งโอเค ไม่ชิดเพียงพอ อ่า ช่อง A นะครับ เรากด Enter เข้ามาทีนึงนะครับผม หน้านี้จะเข้ามาที่หมวด การ เลือกว่าเราจะใช้อะไรนะครับเราจะชาร์จหรือว่าเราจะทำอะไรนะครับ อันนี้อันแรกนี่ก็จะเป็นการเลือกโหมด มีชาร์จ มี discharge storage อะไรเงี้ยครับผม เราชาร์จแล้วก็เลือกกดชาร์จไปนะครับ แล้วก็ battery type นะครับ ก็คือชนิดแบตนะครับผม กดเข้ามาดูก็จะมีหลายแบบครับ LiPo High Volt ลิเธียม NiCad อะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้เป็น LiPo นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น โวลต์ที่จะให้เต็มเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาตั้งอยู่ที่ สี่จุดสอง แล้ว แต่เราก็ เลือกได้นะครับ ว่าอยากให้แบตเต็มเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่โดยค่ามาตรฐานทั่วไปก็ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ถัดลงมาอันนี้เป็นเซลล์นะครับของแบต ก็ได้ถึง หก เซลล์นะครับ อันนี้ สี่ เซลล์เราก็เลือกที่ สี่ เซลล์ แล้วก็ แอมป์แบตที่จะชาร์จนะครับ สูงสุด สิบหก แอมป์นะครับ อันนี้มันแค่ สองพันสองร้อย เราก็จะปรับตามแบตแล้วกันนะครับ อ่า สองจุดสอง ครับผม จากนั้นให้เรามากด start ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็ช่องแรกช่อง A ก็จะเริ่มชาร์จแล้วนะครับ ถัดมาอีกช่องหนึ่งก็กดปุ่มนี้ได้เลยครับ อ่า มาช่อง B แล้วนะครับผม วิธีชาร์จก็เหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าเราเสียบไปเข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นค่าแบต หก เซลล์ตามแบตแล้วนะครับ แล้วก็ LiPo ก็ถูกต้องแล้ว ชาร์จก็เหมือนกัน เราสามารถกดชาร์จไปได้เลยนะครับ ก็เหมือนกันครับ ลงมาที่ Start Tag แล้วก็กด Enter ทีหนึ่งเพียงเท่านี้ก็เริ่มชาร์จแล้วครับ ช่องที่สอง แล้วถ้าเราจะดูว่าสองอันนี้มันชาร์จอยู่ไหม อยากดูพร้อมกันเลยนี่เรากดปุ่มนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นช่องหนึ่งช่องสองให้เห็นนะครับ ว่ากำลังชาร์จอยู่ทั้งสองอัน อ่า คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะหยุดนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเต็มแล้วเนี่ย ปกติแล้วถ้าเต็มแล้วมันก็จะขึ้นเตือน มีเสียงร้องเตือนติ๊ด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 แล้วก็น่าจะขึ้นคำว่า done นะครับนะฮะ อ่า เราจะหยุดช่องหนึ่งนะครับ แล้วกดมาเลือกที่ช่องหนึ่งแล้วกด enter แล้วก็มาเลือกเลยครับ ณ ตรงนี้เราอาจจะปรับแอมป์เพิ่มได้ระหว่างชาร์จนะครับ อยากให้มันไวขึ้นก็ปรับขึ้นไปอีก อ่า ก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก สองจุดสี่ เป็น สองจุดห้า แอมป์นะครับ ถ้าจะหยุดก็กด stop ได้เลย อ่า อันนี้ก็ช่องแรกหยุดไปแล้ว คราวนี้ก็ช่องที่สองนะครับ เหมือนกันครับผม ถ้าจะหยุดเขาก็มากด stop ได้เลย อ่าฮะ เท่านี้ครับผม ง่ายๆครับ วิธีการใช้งาน ตัวแบตถ้าเกิดเราไปที่สนามนะครับ แล้วเราใช้ power supply นะครับ เราสามารถต่อที่ช่อง ดี ซี input ตรงนี้ได้นะครับ ด้านหลัง นะฮะ โอเคครับผม ก็ง่ายๆดังนี้ครับผม ลองทำดูครับ แนะนำครับตัวนี้ ขอบคุณมากครับ